เอามันติเตะเอามันติเตะไหน
กุ๊บข่อยไปใส่วะ
เอามันติเตะไหนกูบอยู่ใจเลยกูบอ่ะ
สวัสดีค่ะบอกเบิ่งลูก
เอามันเต้นไหนไหนนี่เอาสบายดีนะลูกเอาสบายดีนะ สบายดี สบายดี นี่
เอ้า
ดึงมือออกก็ตัวเอาสบายดี
สบายดีนะลูก
เอาว่าแนมสบายดีพี่ สบายดีลูกสบายดีพี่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 
แนมพี่ลูกแนมพี่ แนมพี่
อ่ะ
เฮ้ย
เอา
อุ้ย อุ้ย
อ่ะยิ้มแน่ลูกยิ้มแน่
อุ้ย
อ่ะยิ้มแน่ ยิ้มแน่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิลง สามหน้าอะ พาพี่น้องไปเบิ่งหอยกินข้าวลายปานใด หอยกินข้าววางจนบางเบิดพี่น้องเอ้ยเป็นเดินเป็นเดินเป็นเดินหอยเชอรี่ ความมักกินหลาย เอาสายป่านอยู่นี่น้ำหน้าแดวเด้อเริ่มบอกเนาะ แดวเรียบร้อยแดวว่างๆนี่เนาะ
ก็เดี๋ยววันไหน
ตอนเพน มื้อนี้ก็สิสามตัวมันหอยกินน่ะแหละพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง
เฮ็ดหน้าแสงหอยสดีได้
เฮ็ดหน้าแซงหอยเชอรี่มันได้หลายมันแม่นเนาะ มีแต่หน่วยน้อยๆๆๆๆมันไต่ขึ้นกกอันนั้นได้ กกเขาแล้วมันก็แค้นลงมันก็กิน
แค้นดงแค้นดงหนกนั่นนะ
เฮ้
อ่ะยิ้มได้เด้ออ่ะยิ้มแน่
พอได้สั่งมาหน่อยบ่ยิ้ม ไปเบิ่งเขากันพี่น้อง สามก็คู่จอย สองคน ในกาที่เฮาเรือไหวเนี่ยพี่น้อง เรือจากลำ อู้นคู่จอยอยู่โห ลำเดียวบ่ได้ เอากาใส่กระตา เบิ่งแน่พี่น้องหอย ว่ามันได้ปานใด หน่วยหน่อยๆได้นี่ อันนี้เอาใบมะฮุ่งเลยของหมักของมัน เอามาใส่จังสีนี่เป็นหุ่มเนาะ มันมักกิน เก็บ ความลาย ไปให้เป็ดพี่น้อง ไปให้เป็ดคู่จอย เก็บขึ้น ความลาย อันนี้เก็บขึ้นแน่เลยนี่ ก็ยังหลายอยู่ โอ้มันอาจจะสิมาเก็บมันอีกพี่น้อง แน่ค่อยเขามันวาง อันนี้ว่าลำน้อยได้ อยู่พ้นแห้งหลาย นี่กูจอย เดี๋ยวเราว่าวันฮะ โอ้มันกินข้าวจนมืดเจ็ด นี่ แม่จักสิปีนขึ้นจังสิแล้วก็ หาคุกเขาลงโดด ให้กินจนเบิด
สบายดีเนาะ
ได้ดีพี่น้อง ไปค่ะ
สวัสดีพี่น้อง
สามก็ครูจอยสองคนพี่น้อง ไปเอากะแต่ว่า เดี๋ยวครูจอยสิไปเอากะ จะพาพี่น้องมาเบิ่ง หมองนั้นทำมันตาย
แล้วมึงตายไปแล้วมึงเป็นบ่
อ่ะ เดี๋ยวสิไปสามหมองมันตายก่อนพี่น้อง นี่บางเบิด พี่ หมองนั้นมันเป็นกาตายเลยพี่น้องเดี๋ยวสิไปดำก่อน นี่พี่น้อง เห็นพี่น้องมาเบิ่ง ที่มันตายหมองนี้เพราะว่าหยัง เพราะว่า กามันบวมหั่นนะพี่น้องกามันบวบ แล้วเราก็มาดำตบพื้นกระสอบหั่นแหละ มันก็เลยตายเบิดกามันอ่อนเนี่ยเบิ่งแน่พี่น้อง ก็มันวาง บ่มีหอดเข่า แปนเบิด เห็นอยู่บ่ เดี๋ยวได้พี่น้องตัวนี้ พี่มันกิน อ๋อบางเบิด มันมีแต่หอย หอย พี่น้องหลายหลาย หลายคัก ปลูกข้าวก็บ่ย่างหรอก พี่ กามันบ่หลายปานใดเนาะพี่น้องสิไปสามหม่องมันบางๆแห้งๆ ผลไปเบิ่งให้กุกทมหม่อง กูจอย อันนั้นสามพอ แห้งหลายเด้อค่ะ นี่พี่น้องให้กกทมนี่ แห้งหลาย หอยนะ ทั้งหอยทั้งกินข้าวจนหมุนหมดเด้อ นี่บางเบิด เก็บไปน้ำพี่น้อง มันบ่เก็บมันก็แห้งหลาย หอย จักรอจักรเดีย เก็บหอยก่อน อุ้ย หลายคัก พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งมันบางแห้งก่อนโอ้ ก็เขาอันนี้เบิด จำบ่ได้ดำ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ปุ่นเบิดเช็ดโดดนะ หลายคักอดี
ได้ไงได้
มีแต่หน่วยบักใหญ่อดี จะห้อยหน่วยบักใหญ่ พี่น้องเอ้ย เก็บแต่มองเดียวได้นี่ กูจ่อยเก็บ แต่ให้หนีแหละจุ่มเดียว เอ้าเห็นหูอยู่
เยอะเกิน
ป้าโถพี่น้องเอ้ย หลายคัก หลายแห้ง
พี่ดึกเนาะเนาะจะให้เขามันยั่งอะนะ
เขาบ่ย่างบ่เรือ พูด ตามได้หน่อยหนึ่งไอ้นี่กะก็เรือบ่ได้เฮ้ยหาข้างย่างไปย่างวนไปวนมาเลยมันยังเห็นอยู่
มันก็สิเลย
เบื้องนี้สามแล้ว ตัวท่านสาม แป้นเอิดเติด คักพี่น้องเอ้ยหอย เสาหน้าอยากกำหอย แต่ก่อนก็อยากก็กระปู สามก่อนพี่น้อง หลายคัก ฮะ ยังหวางลายอยู่พี่น้องเอ้ย เก็บประเดี๋ยวได้นี่ป้า กู แหม่ ขนาดเก็บประเดี๋ยวได้นี่ กูจอยเก็บประเดี๋ยวได้นี่ ปูน ปูนพี่น้อง หลายคัก พี่ ทำไรจำหนึ่งมันหมุนอยู่ได้ หมุนอยู่ในดิน ไม่ดิ ขึ้นแล้วพี่น้อง กะมันเบิดหอย กะมันก็เบิดแล้วเนาะ หน้าบ่แล้วซ้ำ นี่มันบางกู ต้องหอยหอยพี่น้องเอ้ย
แล้วเพิ่งว่าไม่ก็เพิ่ง
ให้พี่น้องเบิ่ง สุ่ม เฮาสิเอาใบบักหุ่งมาอันนี้เอาพี่น้อง มาใส่มันแล้วก็มายามเอา มันตีมันไต่ขึ้นไปสิโลดเด้อพี่น้อง นี่ ก็คุ้นกันขึ้นคุ้นกันขึ้นนะมันก็ ให้นี่แห้งหลาย
กอง มันพูดกันถึงก็เขากับกองนกก็กินใส่กัน
คุ้นกันขึ้นเหยียบกันขึ้นแล้วก็เขาก็กองลงบัดนี้ เรียบร้อยก็เขาตัวนั้น หอยสลัดขึ้นยังนี่ หลายหลาย ให้นี่ได้ไปสองให้
ได้ผู้ให้นะ
ไอ้ผู้ให้โดดได้ห้อย ขนาดเก็บขึ้นแล้วเลยเนี่ย เก็บแน่ได้ให้นี่ก็ได้ เป็นขู่ เป็นกระสอบ ตัวนี้
โอ้เบิ่งใบบัก บ่หุงท้องตุ่ม
นี่พี่น้อง ป๊า เอาไว้บักฮุงมาไว้จะสิพี่น้อง เบิ่ง ป๊าโต มีแต่หน่วยหน่อยๆได้ดำ ตัวนี้ก็ปานันนะตัวนี้ก็ ป๊าตัวนี้แห้งลาย พี่น้องเบิ่ง เบิ่งเอา มันได้สำไร ป๊าโถ ดำอุปุอยู่คุณ มันมากเลยพี่น้องใบบักฮุงนี่มากเบิดใจมันมั้ง มันยุ่มกินเอาซะ ที่สิเก็บขึ้น เบิดเซ็ตโดด ใส่อีกเนาะ
ปรุงอีก เอ้าน้ำเบิ่ง เกลือนี่ก็บ่ใส่สิได้หลายลูก
ใส่ก็สิยัง ขางให้หน้านี่ ขางข้างหน้านี่มุนเบิดพี่น้อง เออบ่แม่นเบิดเซ็ต ขึ้นพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ขึ้นมาละความมันหลาย เลือกเอาหน่วยใหญ่ไว้ตำ
ต้มกระปุ่น ปุ่น
ไว้เฮ็ดตำกิน มันกินข้าว เบิดเซ็ต ขั้นเดี่ยงนี่เขาเอาอย่างนี้เนาะเกลือมันเนาะ กินจะเบิดจนสิอัง
เอาหญ้าเอาหยังไปจัด ปลูกยังใส่บ้างปลูก ยังว่าหญ้า
จากเลย จุ่มหน่อยหน่อยเอาไปทุบให้เป็ดพี่น้อง ให้เป็ดกิน หน่วยใหญ่เอาไว้ต้ม เฮ็ดตำกิน หลายค่ะ หอย
หน่อยครับโทรศัพท์สงสัยมันไปเบียกมัน
ขึ้นมาแล้วพี่น้อง ปั๊มปุ่มปุ่มปุ่มคำแล้วอันนี้ก็เฮ็ดโดดอยู่ เฮ็ดโดดเฮ็ดโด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 ดเฮ็ดว่าไง
เฮ็ดโดดแน่
มา ไม่ไหวเด้มาไม่ไหวเด้
เฮ็ดโดดแน่
ฝากกดไลค์กดแชร์แน่
เฮ็ดโดดแน่ดอก
ฝากเป็นกำลังใจให้นี่เด้
จะสร้างเห็นกล่องนะบ่เหตุปานจะเป็นจะทำดู
อ เห็นกล่องซ้ำมันเห็น
เห็นกล่องนาบุบยุใส่แบบออกจากกล่องเลยอุ้ย
เด้เห็นเลย บ๊ายบายพอแหละ
เฮ็ดอีกปั้น
ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อว่าสิ
เจ้าดูจะได้น้ำได้
กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในเด้อว่าเบิ่งลูก บ๊ายบายพอแหละ
เอาปัดออก
จุ๊บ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 